ครัวฝรั่งเศสวันนี้เสนอคำว่า เมนูผัดไทยไก่ใส่แครอทค่ะ เป็นชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนนะคะ ก็ด้วยการที่ว่าเรามีเส้นผัดไทยแล้วก็นำไปแช่น้ำให้นุ่ม ไม่มีกุ้งก็ใช้ไก่แทนนะคะ หั่นเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็นำแครอทมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ทำการนำไปใช้อุปกรณ์ในการตัดให้เป็นฝอยนะคะ ในในส่วนของเครื่องมือช่วยนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราไม่มีถั่วงอกก็ใช้แครอทไปนะคะ แล้วก็ถั่วเราเป็นถั่วเม็ด แล้วก็ทำถั่วไปปั่นเองค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงสำเร็จรูปคือเครื่องปรุงผัดไทยที่ซื้อมานะคะนี่ค่ะมือเดียวค่ะก็เฟี้ยวได้นะคะ ใช้ในการทำแครอทค่ะ ถั่วแล้วก็เริ่มทำการปั่นเองค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนใส่กระเทียมใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ พอไก่สุกก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีจนแตกแล้วก็คลุกจนทั่ว เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ทำนำการนำเส้นนะคะมาใส่แล้วก็ทำการผัดจนกระทั่งเส้นนุ่มนะคะคลุกเคล้ากันไป เสร็จแล้วแอนก็นำถั่วที่แอนเนี่ยได้บดละเอียดแล้วมาใส่ก็ใส่แครอทไปด้วยนะคะ ใส่แครอทใส่ถั่ว หลังจากนั้นมาแอนก็ใส่เครื่องปรุงเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปผัดไทยค่ะ ก็ซื้อได้ในเมืองนอกไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็อาจจะปรุงรสเพิ่มเติมถ้าไม่ถูกใจรสชาติก็อาจจะใส่ซอส หรือว่าใส่หอยนางรมหรืออะไรอย่างงี้ที่เราถูกใจใส่ลงไปคลุกเคล้าเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นผัดไทยสามารถทานได้อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ก็ถือว่าอร่อยลองชิมแล้วใช้ได้เลย แล้วก็เมนูนี้แอนจัดทำไว้ให้คุณสามีค่ะ ใส่กล่องทัพเพอร์แวร์ไปทานที่ทำงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่ครัวฝรั่งเศสนะคะ ได้อาหารสองกล่องค่ะสำหรับสามีนะคะ หลังจากเสร็จจากวันนี้ก็ทำขนมหวานต่อค่ะ ก็จะเป็นอะไรไปดูกันค่ะช็อกบอลค่ะ วัตถุดิบง่ายๆ เนื่องจากว่าขนมปังมันเหลือนะคะ ก็คิดว่าอยากทานกับช็อกโกแลต ก็เลยคิดว่าเออเอามาทำช็อกบอลทานละกัน อ่า ขนมปังนะคะ ก็ไปบดให้ ให้ ให้ละเอียดเลยนะคะ ก็ต้องทำการฉีกขนมปังก่อน แล้วก็ใส่ลงในเครื่องปั่น อ่า ปั่นให้ละเอียด พอปั่นเสร็จ อ่า ก็จะมีความละเอียดแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่ผงโกโก้ลงไปผสมอีกรอบนึง แล้วก็ทำการปั่นให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตัวเคลือบ ตัวเคลือบจะใช้ดาร์กช็อกโกแลตผสมนมข้นนะคะ แล้วก็นำไปเวฟนะคะ ใน ในไมโครเวฟ เสร็จแล้วพอได้สัดส่วนเรียบร้อยแล้วมันก็จะละลาย แล้วก็นำมานะคะ นำมา นำส่วนผสมเนี่ยมาผสมกับตัวผงขนมปังช็อกโกแลตโกโก้เนี่ยผสมแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อน แอนใช้ที่ตักไอศครีมมาแล้วก็มาใช้ช้อนช่วยนะคะ แล้วก็ปั้นจนกระทั่งเป็นก้อน เสร็จแล้วเราก็พักไว้ แล้วก็นำทำการผสมนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตกับนมข้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการหยอดหน้า แล้วก็ตกแต่งด้วยสายรุ้ง แล้วก็ถั่วลิสง ตกแต่งหน้าก็ทานได้แล้ว อร่อยมากค่ะ ลูกชายชอบมาก ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำเองกินเองนะคะ จะบอกว่าคนที่มาอยู่เมืองนอกส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนรู้ค่ะ แอนอยู่เมืองไทยแอนไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคะ เรียกได้ว่าไข่เจียวยังทอดไม่อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ทำงานบัญชีเนาะ เวลากลับบ้านก็ซื้อกับข้าวถุง ทุกวันจะไม่ทำอาหารเลยนอกจากวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็กับข้าวก็ทำไม่ค่อยเก่ง อาหารขนมหรือว่าเค้กก็ไม่เป็นนะคะ จะบอกว่ามาเรียนรู้เอาที่เมืองนอก แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเก่งที่เมืองนอกจริงๆ เพราะว่าเรียนรู้จาก YouTube อินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้เรียนรู้ฝึกฝนมาจนกระทั่งเห็นใน YouTube นี่คือเป็นที่เมืองนอกค่ะ แล้วก็เก่งที่เมืองนอก สิ่งที่ทำไม่ได้ก็ทำได้ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็ได้สิ่งที่ ที่เราแบบภูมิใจค่ะ แล้วก็กินกินอยู่แบบไทยได้ในเมืองนอกก็ถือว่าสุดๆแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งต้องเรียนรู้ต่อไปคือภาษาค่ะ ภาษาฝรั่งเศสที่จะต้องเรียนรู้ต่อไป เพราะเราอยู่ที่เมืองนอกใช่ไหมคะ ก็นี่แหละสิ่งที่ยังคาดหวังอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะคะ โอคาวัวอาเบียงตู ค่ะ ถ้าวิดีโอมีช่วงที่กระตุกนี่ก็เป็นเพราะว่ามือซ้ายทำมือขวาถ่ายวิดีโอนะคะ อาจจะมีแบบไม่ smooth เท่าไหร่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ได้เลยครับ ลูกชายบอกว่าขอจองแล้วครับ อันนี้คือถั่วลิสงจากการทำผัดไทยเหลือนะคะ อ้าวฉกแล้วครับ